สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคนครับ กลับมาพบกับข่าวเล่าต่อนะครับวันนี้ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ วันนี้จอร์จเข้ามาเร็วหน่อยครับ เพราะว่า มีเรื่องที่จะต้องแจ้งเตือนนะครับ ชาวบ้านนะครับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะคนที่ติดตามจอร์จเนี่ยครับ ผู้ที่อาศัย พักอยู่ริมชายฝั่งทะเลนะครับโดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยนะครับ ต้องระมัดระวังครับ ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะครับ จนถึงวันที่ สิบเจ็ด มกราคมนะครับ คลื่นลมจะเพิ่มกำลังแรงขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ บางพื้นที่นะครับ จะมีฝนตกลงมาอย่างหนักนะครับ ให้เตรียมตัวรับมือนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ วันนี้เนี่ยครับมีหลายพื้นที่นะครับที่ เจอกับคลื่น ทะเลสูงนะครับแล้วก็ซัดเข้าหาฝั่ง สร้างความเสียหายให้กับพื้นที่ชายฝั่งโดยมากพอสมควรนะครับ โดยเฉพาะที่จังหวัดนราธิวาสนะครับ มีรีสอร์ทบ้านพักที่อยู่ริมฝั่งทะเลนะครับ โดนคลื่นพัดนะครับเสียหายไปแล้วหลายหลังนะครับและที่จังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับที่อำเภอปากพนังนะครับ วันนี้ถึงกับต้อง เคลื่อนย้ายศพนะครับที่ มีการเขาเรียกอะไร ตั้งศพ บำเพ็ญกุศลทางศาสนาอยู่นะครับต้องย้ายพื้นที่ออกเลยเพราะว่า ถูกคลื่นทะเลนะครับซัดเข้าหานะครับจนปรำพิธีที่เตรียมไว้สำหรับพิธีจัดงานศพเนี่ยครับ เสียหายนะครับต้องย้ายศพหนีก็เลยนะครับเหตุเกิดที่ หมู่สองนะครับตำบลท่าพญานะครับอำเภอปากปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ผู้เสียชีวิตเนี่ยอายุ สี่สิบสาม ปีนะครับ เขามีการตั้งศพบำเพ็ญกุศลไว้นะครับที่บ้านนะครับ แล้วก็ ขณะเกิดเหตุเนี่ยเป็นช่วงเช้านะครับ น้ำทะเลสูงขึ้น นะครับต่อเนื่องนะครับแล้วก็คลื่นลมแรงนะครับ ทำให้คลื่นเนี่ยซัดเข้าหาฝั่งแล้วก็เข้าไปในพื้นที่ที่ จัดงานศพกันอยู่นะครับ ทางบ้านก็เลยต้องจำเป็นต้องย้ายเคลื่อนศพหนีกันสร้างความโกลาหลอยู่พอสมควรนะครับ แต่ตอนนี้ก็ย้ายไปในพื้นที่ที่ปลอดภัยได้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็วันนี้นะครับ กรมอุตุนิยมวิทยานะครับ เขาได้ออกหนังสือแจ้งเตือนนะครับว่า ระยะนี้นะครับ อากาศนะครับสภาพอากาศนะครับอุณหภูมิจะลดลงอีก สามถึงสี่ องศานะครับ แล้วก็ภาคใต้นะครับ จะเสี่ยง ที่จะเกิดฝนตกหนักนะครับในบางพื้นที่ด้วยนะครับ และนอกจากนี้นะครับอ่าวไทยนะครับจะมีคลื่นสูงนะครับสูงมากนะครับบางจุดเนี่ยถึงสี่เมตรนะครับ ผู้ที่อาศัยอยู่ตามริมชายฝั่งนะครับให้ระมัดระวังนะครับ หากอยู่ใกล้ ชายทะเลเลยนะครับอาจจะต้องย้ายออกจาก พื้นที่ชั่วคราวนะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับ ขณะที่ฝั่งอันดามันเนี่ยครับคลื่นจะสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับ บริเวณห่างฝั่งนะครับ จะสูงถึง สองถึงสาม เมตรนะครับแล้วก็ หากเป็นพื้นที่ที่มีฝนฟ้าคะนองด้วยเนี่ยฮะคลื่นจะสูงมากกว่าสามเมตรนะครับขอให้ประชาชนนะครับภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ระมัดระวังอันตรายจากคลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งนะครับ ชาวเรือ ควรจะเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือ ในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองนะครับ ฝั่งตะวันออกนี่คือฝั่งอ่าวไทยนะครับ ส่วนฝั่งอันดามันนะครับ ในวันที่ สิบสาม มกราคมนะครับคือในวันพรุ่งนี้เนี่ยฮะหากเป็นไปได้เนี่ยเรือควรงดออกจากฝั่งนะครับ กรมอุตุนะครับก็พยากรณ์อากาศไว้นะครับพรุ่งนี้เนี่ยครับจะมีอากาศเย็นถึงหนาวนะครับโดยตอนบนและภาคใต้ตอนบนเนี่ย จะมีอุณหภูมิลดลงนะครับแล้วก็มีลมแรงนะครับสำหรับยอดดอยนะครับ จะมีอากาศที่หนาวถึงหนาวจัดเลยนะครับขอให้ประชาชนที่อยู่ทางตอนบนนะครับและภาคใต้ตอนบนนะครับภาคใต้ตอนบนก็คงจะรู้นะครับก็มีระนองชุมพรนะครับประจวบคีรีขันธ์เนี่ยถือว่าเป็นภาคใต้ตอนบนนะครับแล้วก็ตอนบนของประเทศทั้งหมดนะครับก็ไล่ไปตั้งแต่ภาคกลางภาคตะวันออกภาคตะวันออกเฉียงเหนือยันภาคเหนือเลยนะครับ ก็จะเจอกับลมหนาวที่รุนแรงนะครับ ก็ให้ทุกคนนะครับที่อยู่ในพื้นที่เหล่านี้ฮะที่บอกไปเนี่ยก็ให้ระมัดระวังนะครับแล้วก็เตรียม พวก เครื่องนุ่งห่มที่สามารถ ช่วย บรรเทาความหนาวเย็นลงได้นะครับให้พร้อมนะครับแล้วก็ดูแลตัวเองนะครับ ที่สำคัญคือต้องระวังเรื่องของการเกิดอัคคีภัยด้วยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เนี่ย อากาศมันแห้งอยู่แล้วนะครับแล้วเจอกับลมแรงอีกนะครับหากมีประกายไฟหรือสะเก็ดไฟมาจากไหนเนี่ยเสี่ยงที่จะลุกลามได้ง่ายนะครับ ส่วนมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือนะครับที่กำลังแรงครับแล้วก็พัดปกคลุมอ่าวไทยนะครับแล้วก็ภาคใต้ฝั่งอันดามันเนี่ยครับ ก็จะทำให้เกิดฝนตกหนักนะครับ เอ่อเดี๋ยวนะครับผมขอดูว่ามีพื้นที่ไหนต้องระมัดระวังเป็นพิเศษไหม อ่ะไม่เป็นไรนะครับดูอุณหภูมิกันก่อนนะครับภาคเหนือนะครับพรุ่งนี้เนี่ยคาดว่าอุณหภูมิจะลดลง หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดจะอยู่ที่ สิบถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ บริเวณยอดดอยนะครับอากาศหนาวถึงหนาวจัดและ มีน้ำค้างแข็งบางแห่งนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดเนี่ยถึง สามถึงเก้า องศาเซลเซียสเลยนะครับโอ้อุณหภูมิเลขตัวเดียวเลยครับ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนภาคอีสานนะครับ อากาศจะหนาวถึงหนาวจัดนะครับแล้วก็ลมแรงอุณหภูมิก็จะลดลง หนึ่งถึงสอง องศานะครับ อุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ เจ็ดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ บนยอดภูนะครับอากาศก็จะหนาวถึงหนาวจัดเช่นเดียวกับภาคเหนือนะครับอุณหภูมิต่ำสุดนี่จะอยู่ที่ สี่ถึงสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับหากเทียบกับภาคเหนือนะครับอุณหภูมิของภาคอีสานเนี่ยจะสูงกว่าประมาณ หนึ่งถึงสอง องศานะครับแต่ความเร็วของลมเนี่ยครับจะ เร็วกว่านะครับมันจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับ ส่วนภาคกลางนะครับอากาศจะเย็นแล้วก็มีลมแรงนะครับ อุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับต่ำสุดนี่จะอยู่ประมาณ สิบห้าถึงสิบแปด องศาเซลเซียสนะครับสูงสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า องศาเซลเซียสนะครับ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ส่วนภาคตะวันออกนะครับอากาศจะเย็นในตอนเช้านะครับแล้วก็มีลมแรงอุณหภูมิจะลดลงอีก หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับอุณหภูมิต่ำสุดคือ สิบหกถึงยี่สิบ องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ องศาเซลเซียสนะครับตะวันออกเมื่อเทียบกับภาคเหนือ ภาคอีสานนะครับก็อุณหภูมิจะอุ่นกว่านะครับสักเล็กน้อยนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง องศานะครับแต่นะครับทะเลจะมีคลื่นแรงนะครับประมาณ สอง เมตรห่างฝั่งสูงถึง สอง เมตรนะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับตะวันออกก็มีอะไรบ้างอ่ะชุมพรนะครับ สุราษฎร์นครศรีธรรมราชนะครับพัทลุง สงขลานะครับ ปัตตานีนราธิวาสนะครับ ก็ อยู่ในฝั่งอ่าวไทยเนี่ยครับก็จะ มีฝนนะครับมีฝนฟ้าคะนองนะครับร้อยละยี่สิบนะครับของพื้นที่และบางแห่งนี้มีฝนตกหนักนะครับโดยเฉพาะที่ยะลาและนราธิวาสนะครับ อุณหภูมิต่ำสุดนะครับอยู่ที่ สิบแปดถึงยี่สิบห้า ยี่สิบห้า องศาเซลเซียสสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง องศานะครับ ที่สุราษฎร์ธานีนะครับ ขึ้นมานะครับก็คือสุราษฎร์ชุมพรนะครับแถวนั้นนะครับ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทะเลจะคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงกว่า สาม เมตรนะครับ ตั้งแต่จังหวัดนครราชสีมาขอโทษ ขออภัยครับตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือเนี่ยความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทะเลคลื่นสูง สองถึงสี่ เมตร บริเวณที่ฝนฟ้าคะนองจากคลื่นจะสูงมากกว่า สี่ เมตรนะครับ ภาคใต้ฝั่งอันดามันนะครับก็คือระนองนะครับพังงาภูเก็ตกระบี่ สตรูสตูลแล้วก็ตรังเนี่ยครับ ฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่นะครับส่วนมากจะที่จังหวัดตรังและสตูลนะครับ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสนะครับ สูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียสนะครับลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรนะครับห่างฝั่ง สองถึงสาม เมตรนะครับ และบริเวณที่มีฝนตกนะครับฝนฟ้าคะนองเนี่ยคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตรนะครับ กรุงเทพและปริมณฑลนะครับพรุ่งนี้ในตอนเช้าเนี่ยจะมีลมแรงนะครับ แล้วก็อุณหภูมิจะลดลงอีกสอง เอ่อ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียสนะครับ ต่ำสุด สิบหกถึงสิบเก้า องศาเซลเซียสครับ และ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็เตรียมตัวนะครับระมัดระวังนะครับพื้นที่อย่างที่บอกไปนี่ครับที่ตรังนะครับต้องระมัดระวังอาจจะมีฝนตกนะครับฝนตกหนักนะครับ ตรังสตูลนะครับสุราษฎร์นครศรีธรรมราชนะครับ หากเป็นไปได้นะครับเรือเล็กนะครับเนื่องจากคลื่นเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับเรือเล็กควรงดออกจากฝั่งนะครับแล้วก็ ระมัดระวังในการเดินเรือด้วยนะครับ วันนี้มีเรื่องเล่าให้ฟังครับวันนี้จอร์จไป ดูพื้นที่ชายฝั่งนะครับที่ อำเภอปราณบุรีนะครับต่อเนื่องอำเภอสามร้อยยอดนะครับที่จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ ก็พบว่า พื้นที่บริเวณนั้นนะครับเรียกโดยรวมนะครับว่าชายหาดนเรศวรนะครับเป็นชายหาดที่ทอดตัวยาวเลยครับตามแนวของทะเลอ่าวไทยนะครับเป็นทะเล ฝั่งตะวันออกของประเทศเนี่ยครับ พบว่านะครับก่อนหน้านี้เนี่ยบางพื้นที่เขาประสบปัญหาเรื่องน้ำทะเลกัดเซาะชายฝั่งนะครับก็เป็นข้ออ้างนะครับที่มีการสร้างเขื่อน เขื่อนนี้มีสองลักษณะเลยครับเป็นโครงสร้างถาวรโครงสร้างแข็งนะครับ อันแรกเลยคือเขื่อนเรียงหินนะครับอันนี้จะทำอยู่ที่สามร้อยยอดนะครับ อีกส่วนจะเป็นเขื่อนคอนกรีตแบบขั้นบันไดนะครับก็ทำมาตั้งแต่ บริเวณของ อ่าเขาเรียก เอ่อ ตรงนั้นก็เรียก อำเภอปราณบุรีนะครับตั้งแต่ปากน้ำปราณเลยนะครับมันจะมีอยู่สองส่วนคือพื้นที่ที่กำลังก่อสร้างนะครับกับพื้นที่ที่ก่อสร้างเสร็จแล้วนะครับ ตรงบริเวณที่ สร้างเขื่อนเรียงหินนะครับหากใครที่เคยมาในพื้นที่นะครับก็คงจะเห็น อ พอถึง เขากะโหลกนะครับหรือตรงที่ทำการวนอุทยานท้าวโกษานะครับถัดไปนะครับเลี้ยวขวาเข้าไปตรงผ่านวัดเขากะโหลกไปนะครับตรงนั้นนะครับจะมีเขื่อนเรียงหินนะครับตลอดแนวเลยนะครับ บริเวณนั้นนะครับเท่าที่จอร์จเห็นนะครับโอ้คลื่นสูงมากครับ คลื่นที่ซัดเข้าหาฝั่งเนี่ยครับ เกือบข้ามนะครับเกือบข้าม แนวถนนนะครับที่สร้างไว้แล้วก็เลยตัวเขื่อนเรียงหินที่ทำเอาไว้เลยนะครับ เท่าที่เห็นนะครับคลื่นสูงมากนะครับ เท่าที่เห็นกับกับสายตาเนี่ยประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรครับ จอสอบถามชาวบ้านนะครับที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นนะครับเขาบอกว่าปีนี้เมื่อเทียบกับปีก่อนๆในช่วง ช่วงเดียวกันนะครับ เขาบอกว่า เท่าที่สังเกต คลื่นจริงๆแล้วมันสูงทุกปีครับแต่ว่าปีนี้เนี่ยค่อนข้างน่ากลัวนะครับสำหรับเขาเท่าที่เห็นนะครับแล้วก็ กังวลว่าในช่วงวันที่ วันนี้สิบสอง สิบสาม สิบสี่ประมาณวันที่สิบห้านะครับสิบสี่หรือสิบห้าเนี่ยมันจะเป็นช่วงสิบห้าค่ำนะครับเขาบอกว่าช่วงนั้นเนี่ยน้ำทะเลจะสูงขึ้นอีกนะครับก็กังวลว่า น้ำทะเลจากคลื่นพัดเข้าหาฝั่งที่ค่อนข้างสูงเนี่ยมันจะสร้างความเสียหายกับพื้นที่ของเขาไหมนะครับเขาก็เป็นห่วงกันอยู่นะครับ อพอถัดมาจาก เขื่อนตัวเขื่อนเรียงหินนะครับพอเลี้ยวขวากลับเข้ามานะครับจะเป็นตรง หาดนะครับตรงนั้นเขาเรียกว่าหาดเขากะโหลกนะครับ บริเวณนั้น ยังไม่ได้มีการสร้างเขื่อนนะครับ จอร์จก็ลองไปเดินดูนะครับตรงนั้นเขาเรียกว่าหาดเขากะโหลกนะครับก็พบว่า ทรายนะครับที่เคยถูกน้ำทะเลดึงกลับเข้าไปในทะเลนะครับปรากฏว่าในวันนี้เนี่ยครับมีทรายจากทะเลเนี่ยครับถูกถูกคลื่นพัดเข้าหาฝั่งจำนวนมากเลยครับแล้วก็ น้ำทะเลนะครับก็ได้ช่วยอัดให้ทรายเนี่ยแน่นขึ้นนะครับ สูงขึ้นมาจอร์จว่าเท่าที่เห็นนะครับเท่าที่สังเกตแล้วก็เท่าที่ติดตามเนี่ยอย่างน้อยประมาณเนี่ยแหละครับประมาณนี้เลยนะครับ อของพื้นที่นะครับ ประมาณนี้เกือบคืบนะครับทรายที่โดนดึงเข้ามากลับเข้ามาเนี่ยครับ ก่อนหน้านี้นะครับตรงเมื่อสองเดือนที่แล้วที่จอร์จไปเดินผ่านนะครับบริเวณนั้นนะครับชายหาดเนี่ยจะลึกลงไปเลยครับ พอเดินจากถนนใช่ไหมครับลงไปในชายหาดจะลึกลงไป รับรู้ได้เลยครับว่าเราต้องเดินลงเนินดินลงไปครับแต่ว่าในวันนี้นะครับ ความสูงนะครับจากระดับถนนที่เดินลงไปนะครับ กลับลดน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็น้ำทะเลเนี่ยครับพัดเข้ามานะครับสูงมากแล้วก็ไกลมากลึกมากนะครับ ก่อนหน้านี้บริเวณนั้นเขาจะมีการตั้งเตียงนะครับเป็นเตียงผ้าใบนะครับแล้วก็ร่มเพื่อให้บริการกับ นักท่องเที่ยวหรือชาวบ้านที่เข้ามาพักผ่อนในพื้นที่นะครับแต่วันนี้นะครับพบว่าร่มและเตียงนะครับ ถูกเก็บทั้งหมดเลยนะครับส่วนหนึ่งเท่าที่จอสอบถามเขาบอกว่า เมื่อช่วงเช้าจนถึงสายๆนะครับน้ำทะเล รุกเข้ามาสูงมากนะครับจนทำให้เขาไม่สามารถให้บริการได้นะครับก็เลยต้องเก็บ ไอ้พวกเตียงผ้าใบแล้วก็ร่มชายหาดไปนะครับ จอร์จขออนุญาตดูนะครับใครที่ อยากพูดคุยกับจอร์จนะครับเข้ามาได้เลยครับ จอร์จยินดีนะครับ พิมพ์ไว้ได้เลยนะครับ ให้เชิญแขกรับเชิญ เอ๊ะมีใครอยากคุยกับจอร์จไหม ใครอยู่พื้นที่ชายฝั่งทะเลบ้างครับจอร์จอยากคุยด้วยอยากสอบถามครับ ใครอยู่บ้างไหมเนาะ ยกมือมาครับ <laughs> เม้นมาได้เลยนะครับเดี๋ยวจอร์จจะดึงเข้ามา วิมลพร น้องวิไหม เอ๊ะใครอยู่บ้างเนาะใครอยู่ชายทะเลบ้างเนาะ คุณกฤษนะครับบอกว่าบ้านอยู่ชายทะเลนะครับ อยู่ที่จังหวัดกระบี่นะครับ บอกว่าอยู่ที่เกาะพีพีนะครับแจ้งจอดมา คลื่นลมแรงเหมือนกันครับโอเค คลื่นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เมตรเช่นกัน เอ่อมีที่ไหนก็ปักธงแดงไว้บ้างไหมครับ กระบี่อ๋อมีครับที่เกาะพีพีมีครับ เอ่อวันนี้ที่จอดไปนะครับที่บริเวณหาดเขากะโหลกก็มีการ ติดตั้งธงแดงไว้เหมือนกันนะครับห้าม นักท่องเที่ยวนะครับลงเล่นน้ำทะเลนะครับแต่เท่าที่จอดเห็นก็มี เขาเรียกอะไรอะ ร่มบินนะครับ แล้วก็ อันนี้ครับยังมีให้บริการอยู่ครับเห็นมีนักท่องเที่ยวนะครับทั้งชาวไทยและต่างชาตินี่เข้าไปใช้บริการอยู่ นะครับ สวัสดีครับคุณฝันเป็ดพะโล้สวัสดีครับ คุณสงวน สวัสดีครับ กัญญารัตน์หน่อยอ๋อสวัสดีนะครับขอบคุณนะครับที่มาติดตามนะครับ ขอบคุณคุณจักรครับ อ่ะมาเล่าต่อนะครับเมื่อกี้พูดถึงตรงบริเวณหาดเขากะโหลกนะครับ ทีนี้นะครับเท่าที่จอสังเกตนะครับชายฝั่งของเขากะโหลกนะครับแม้ว่าไม่ได้มีการทำเขื่อนไว้ก็จริงนะครับ แต่ริมชายหาดไม่ค่อยได้รับความเสียหายครับแล้วเท่าที่เห็นเนี่ยมันมีทรายจากทะเลเนี่ยถูกพัดเข้ามาเพิ่มนะครับ ถัดจากหาดเขากะโหลกมาหน่อยนะครับเขาจะเรียกว่า อ่า ชายหาดเลียบนะครับเป็นอ่าเลียบถนนนะครับชายหาดของปากน้ำปราณนะครับ ถัดมาหน่อยจะมีการสร้างเขื่อนคอนกรีตแบบขั้นบันไดนะครับหากใครเคยเห็นบ่อยๆนะครับตรงบริเวณตาลสามต้นนะครับซึ่งเป็นเหมือนแลนด์มาร์คของปากแม่น้ำปราณเลยเนี่ยครับ ก็จะเห็นนะครับว่าวันนี้นะครับน้ำทะเลนะครับถูกซัดขึ้นมาเหนือเขื่อนนะครับแล้วก็เลยขึ้นมาบนถนนบริเวณนั้นเลยนะครับ มันมีก้อนหินนะครับแล้วก็มี ก้อนของ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะยางมะตอยอะครับที่ใช้สำหรับทำถนนเนี่ย ถูกซัดขึ้นมานะครับขึ้นบนถนนเลยนะครับเกลื่อนเลยครับเท่าที่จอดเห็นและที่สำคัญคือน่าเป็นห่วงครับสันเขื่อนที่ทำไว้เนี่ยครับมันมีน้ำเข้ามากัดเซาะเลย ซึ่งหลายจุดนะครับวันนี้เกิดความเสียหายนะครับ จอร์จไม่ฟันธงนะครับว่า ระหว่างการสร้างเขื่อน กับไม่มีเขื่อน อันไหนดีกว่ากันหรืออันไหนสร้างความเสียหายให้กับชายฝั่งมากกว่ากันจอร์จไม่ฟันธงนะครับอยากให้ทุกคนไปดูกันเองนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันมีการถกเถียงกันอย่างกว้างขวางครับว่าการสร้างเขื่อนไม่ว่าเขื่อนชนิดใดก็แล้วแต่ที่เป็นโครงสร้างแข็ง ในที่นี้หมายถึง ไม่ว่าจะเป็นเขื่อนเรียงหินหรือเขื่อนคอนกรีตแบบขั้นบันไดเนี่ย มันได้ผลคุ้มค่าสามารถป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งได้มากจริงหรือเปล่านะครับ ซึ่งทุกคนต้องกลับไปดูครับช่วงนี้หน้ามรสุมนะครับบ้านของตัวเองที่ไหนมีโครงการลักษณะนี้ลองไปดูลองไปติดตามดูนะครับระหว่างก่อนที่จะมีเขื่อนลักษณะนี้กับปัจจุบันที่มีเขื่อนนะครับ อันไหนที่ลดความเสียหายให้กับชายฝั่งของพวกท่านได้มากกว่านะครับก่อนหน้านี้นะครับมีหลายพื้นที่อย่างเช่นถ้าจะไม่ผิดน่าจะที่สงขลามั้งฮะถ้าจำไม่ผิดนะครับมีประชาชนก็ไปต่อต้านเลยนะครับไม่อยากให้มีเขื่อนแล้วก็ศาลก็ได้พิพากษานะครับให้ยุติการก่อสร้างไปนะครับแต่ในบางพื้นที่เขามีการก่อสร้างไปแล้วนะครับดำเนินการไปแล้วสร้างเรียบร้อยแล้วบางพื้นที่กำลังก่อสร้างอยู่นะครับ ซึ่งในช่วงหน้ามรสุมลักษณะนี้นะครับมันพิสูจน์ได้ชัดเจนเลยนะครับว่า มันสามารถ แก้ปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งได้จริงหรือเปล่านะครับมันจะเป็นบทพิสูจน์สำคัญ นะครับ จอร์จขออนุญาต ดูเพิ่มนะครับ สวัสดีครับคุณเดวา สวัสดีครับคุณกมลชัย สวัสดีครับคุณเข็ม สวัสดีครับคุณวิชุดานะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่กรุณาเข้ามาร่วมรับฟังจอร์จในการไลฟ์สดนะครับ เล่าให้ฟังต่อครับหลังจากที่ไปพื้นที่ชายหาดแล้วนะครับ จอร์จยังได้ไปที่บริเวณศูนย์ สิรินาถราชินีนะครับ เป็นศูนย์การเรียนรู้นะครับพื้นที่ชายฝั่งนะครับ ซึ่งอยู่ตรงบริเวณปากแม่น้ำปราณนะครับ เข้าไปดูนะครับบริเวณนั้นจะเป็นพื้นที่ของการปลูกป่าโกงกางใหม่นะครับทดแทนพื้นที่ป่าเสื่อมโทรมซึ่งก่อนหน้านี้หลายปีนะครับเขามีการทำบ่อกุ้ง นะครับอยู่ที่ชายฝั่งนะครับทำให้พื้นที่เสื่อมโทรมลงไปนะครับ แล้วก็พอมีการจัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้พื้นที่ชายฝั่งนะครับมีการปลูกป่าโกงกางนะครับเพิ่มขึ้น นะครับ ซึ่งพอเข้าไปนะครับรู้สึกได้เลยครับ ลมทะเลนะครับที่เป็นพื้นที่ติดต่อกันเนี่ยตอนที่มาเนี่ยโหลมแรงมากครับพอเข้าไปพื้นที่ในศูนย์เนี่ยฮะมันมีป่าโกงกางสูงนะครับทำให้ลมเนี่ยแทบ โดนไอ้ป่าโกงกางเนี่ยต้านเอาไว้แทบทั้งหมดนะครับ อาอากาศใกล้เคียงกันครับแต่ว่าไม่มีลมกันโชกนะครับเดินสบายครับเข้าไปท่องเที่ยวได้สบายเลยนะครับและที่สำคัญคือรากของต้นโกงกางเนี่ยครับรากเขาจะเป็นระโยงระยางเลยใครที่อยู่พื้นที่ชายฝั่งอาจจะเคยเห็นนะครับ เขาก็เป็นตัวสำคัญเลยครับที่ช่วยยึดผิวดินเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะ เอาขออภัยนะครับไม่ว่าน้ำที่จะมาจาก พื้นที่ชายฝั่งหรือน้ำที่จะมาจากทะเลนะครับก็จะโดน รากของต้นโกงกางเนี่ยครับพยุงดินเอาไว้นะครับทำให้ดินเนี่ยไม่ไม่ไหลลงทะเลหรือถูกซัดไปที่อื่นนะครับสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่เลยนะครับจอร์จเห็นว่านะฮะพื้นที่โอ้ยอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับแม้ว่าจะปลูกสร้างขึ้นมาใหม่ก็ตามนะครับใครที่อยากเห็นนะครับ จอร์จได้ไลฟ์สดนะครับไว้ใน TikTok นะครับตอนที่จอร์จไปในพื้นที่แล้วก็เดี๋ยวจะ save นะครับ save ที่ไลฟ์สดนั้นแหละครับมาตัดต่อใหม่นะครับก็จะเอาไปเผยแพร่ต่อนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับช่อง Dithathai channel นะครับ สะกดให้เลยอย่างนี้นะครับช่อง YouTube นะครับ D I T H A T H A I C H A N N E L นะครับ Dithathai channel นะครับเดี๋ยวไปดูได้เลยครับจอร์จตัดเสร็จแล้วเดี๋ยวจะอัปโหลดขึ้นนะครับรวมถึงช่อง TikTok เนี่ยก็ให้ ติดตามได้เลยครับเดี๋ยวจอร์จจะทยอยทยอยลงคลิปให้นะครับจะได้เห็นภาพในพื้นที่นะครับว่าเป็นอย่างไร นะครับ สวัสดีครับคุณปราณี สวัสดีครับคุณอุ่นเรือน ขอบพระคุณสำหรับการถูกใจมาห้าดวงใจนะครับเท่าที่เห็น อ๋อสวัสดีครับทุกคนครับที่เข้าร่วมนะครับขอบพระคุณมากครับ อ่าส่วนเรื่องอื่นๆนะครับวันนี้ ที่น่าสนใจก็คือการที่ นายเอ็ม นะครับ ถูกควบคุมตัวกลับไทยแล้วเนาะนะครับหลังจาก ตกเป็นผู้ต้องหาในคดี ลอบสังหารนะครับ อดีตนักการเมืองฝ่ายค้านของกัมพูชานะครับ ถูกส่งตัวมาแล้วนะครับอยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผลนะครับ เบื้องต้นเนี่ยก็สารภาพนะครับว่า ลงมือสังหารเหยื่อเพราะว่ามีผู้มีพระคุณนะครับ ขอร้องให้ช่วยดำเนินการให้นะครับส่วนรายละเอียดเป็นยังไงเนี่ยครับเดี๋ยวจอร์จจะพยายามอัปเดตแล้วก็นำมาเสนอสรุปให้ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันนี้ขอเตือนนะครับ ผู้ที่อยู่ในพื้นที่ภาคใต้นะครับทั้งฝั่งตะวันออกนะครับก็คือฝั่งอ่าวไทยและฝั่งอันดามันนะครับโดยเฉพาะในจังหวัดตรังนะครับระวังฝนตกหนักนะครับ แล้วก็ผู้ที่อยู่ชายฝั่งเนี่ยระวังนะครับเพราะว่าคลื่นสูงมากนะครับ บ้านอาจจะเสียหายได้นะครับถ้าอยู่ริมฝั่งทะเลนะครับ หากรู้สึกว่าไม่ปลอดภัยนะครับให้ย้ายออกอพยพไปอยู่สถานที่อื่นชั่วคราวนะครับด้วยความเป็นห่วงครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ